มาดิ ไปกระท่อมของเขา เพื่อเขาโพไง <coughs> รับสมัครคนเข้าแก๊งเก้าสองเก้าสามศูนย์ เก้าสอง มีใจโอเคมีใจมีไฟมีมีเวลามีมีอาวุธมีเก้าสองเก้าสามศูนย์ เอ่อฮัลโหลครับ
สวัสดีครับ
เอ่อจะสมัครเข้าแก๊งอะครับ
อะอะไรนะครับ
จะสมัครเข้าแก๊งอะครับ
นี่ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อโหน่งครับ
ชื่อโหนง
ใช่ครับผมมีองค์ประกอบครบทุกอย่างเลยครับเป็นเพื่อนม็อกครับเป็นเพื่อนม็อก
อะอย่าง อย่างเช่นอะไรบ้างครับไหนว่าไป
อันนี้เป็น ผมเป็นเพื่อนกับม็อกอะครับม็อกโคอะ
แล้วแล้วแล้วโหน่งมีอะไรบ้างครับโหน่ง
มีไฟครับ ไฟ
มีไฟ
ในการเล่นแก๊งคือ
อ่า
ผมมีไฟในการเล่นแก๊งมากผมเป็นคนที่ทุ่มเทกับแก๊ง อย่างเต็มร้อยแล้วก็มีเวลาครับมีเวลาให้ไมจีครับแล้วก็มีอาวุธครับ
เอาอาวุธมีอะไรบ้างครับ
มีตอนนี้ที่ถืออยู่เป็นไม้ไม้ครับ
ไม้ไม้ไม้อะไรเอ่ย
ไม้เบสหนึ่งปีครับ
ไม้เบสหนึ่งปี
ครับ
ที่ถืออยู่คืออาวุธอะไรนะ
ไม้เบสหนึ่งปีครับ
ไม้เบสหนึ่งปี
ครับ
ตอนนี้โหน่งอยู่ไหนครับเนี่ย
ตอนนี้อยู่อยู่ตู้ครับกำลังไปโพกระท่อมครับ
ตู้ตู้ไหนครับตู้ไหน
ตู้ตู้ตรงที่เป็นแดงๆใหญ่ๆครับ
แดงแดงใหญ่ๆมันมีสามที่อะครับอยู่ตรงไหน
ตอนนี้อยู่ตรงข้างนอกครับตรงทะเลทรายครับ
อ๋อ
ใช่ครับ มีมีใจครับใจก็คือผมอะเคยเห็นซิกตี้ซิก มานานแล้วครับแล้วก็เคยมีโอกาสได้ต่อสู้กับซิกตี้ซิกเลยครับ
ซิกซี่ซิกด้วย
ใช่ครับแต่ไม่ใช่ที่นี่ครับแล้วก็ผม
คือ กระกระทืบกระทืบบล็อกโคเหรอ
ใช่ครับใช่
แล้วอุ้มอุ้มบล็อกโคไหมเคยไหม
อุ้มเคยครับเคย
ไม่หายไหม
หายครับ ม็อกมาขอจบผมแล้วก็ต้องมาทำเสียงจุ๊บผมที่หน้าบ้านแต่ก่อนนะครับ แต่ที่นี่ไม่ไม่ไม่เคยครับ
ขอจบทำเสียงจุ๊บหน้าบ้านด้วย
ใช่ครับต้องมาจุ๊บจุ๊บผมแบบหลายที่อ่ะ
กันนะ
อะไรนะครับ
ไอ้ไอ้ม็อกจุบจุบคุณโหน่งเหรอ
ใช่ครับใช่
ว่างไหมว่างไหมแวะมาแลนด์ข่าวแป๊บนึงได้ไหม
แลนขาวเหรอครับเดี๋ยวผมขอโพกระท่อมให้เสร็จก่อนได้ไหมครับเดี๋ยวผมแวะไป
นี่เอางี้ไปไปโพกระท่อมกี่คน
เออไปกับเพื่อนเพื่อนนะครับไปเพื่อนสาวสองคนครับ
เพื่อนสาวสองคนมีมีอาวุธไหม
ใช่ครับ เพื่อนอยู่เพื่อนมีแก๊งแล้วครับ ครับ
อยู่แก๊งอะไรครับเพื่อน
เออผมอ่านไม่ออกครับมันเป็นสี ฟอนต์เหลืองเหลืองครับ
เหลืองหรืออ่ะเสื้อเสื้อเขาสีอะไร
สีออกขาวๆครับขาว
ขาวขาวฟอนต์เหลืองเหลืองเป็นผู้หญิงเหรอ
ๆผู้ชายครับผู้ชาย
ผู้ชายเสื้อสีขาวฟอนต์เหลืองเหลืองเป็นฮูดเป็นเป็นฮูดหรือเป็นสูทครับ
เป็นฮูดครับฮูด
ฮูดสีขาวลายลายสีดำหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
อ้าว
ออกแดงแดงครับแดงแดง
แล้วลายลาย แดง
ยายแอลคงเสียใจแย่ ยายแอลคงเสียใจแย่ เฮ้ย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 
แอบอะไรอะคุณ
เปล่าครับ
น่ากลัวเนาะอยู่ยากปะ
น่ากลัวครับมีแต่คนน่ากลัวน่ากลัว
จริงมีแต่คนน่ากลัวน่ากลัว
ที่รักอะไร
พี่กระเป๋าเจ็ดศูนย์สามน้องกี้
ไม่เอาแล้วมั้ง
อะไรอะ อ้าวเอาของพี่ไปเหรอ
ใช่ครับ
เอ้ยเอาไปตอนไหนอะในตัวพี่มีด้วยเหรอ
เออต้นมาเมื่อกี้
เออเอาไปเอาไปก่อนเอาไปก่อนเอาไปใช้ลูกใช้
ไอ้มอกตายไอ้แอลอยู่ไงอะ
มาพก ทำไมวะ ไหนจะไปโพกระท่อมกันไม่ใช่เหรอยังไม่ไปอีกเหรอ
ใช่ใช่ เนี่ยไปแล้ว
แม่เขา
ขอโทษครับ
เจอกันเจอกัน
แต่เรื่องนี้ต้องถึงหูป๊า
ไว้เจอกันครับ เดี๋ยวให้รู้จักนะครับ
ครับเช่นกันครับ
เฮ้ย โอ้ปืนกูมีตาปะวะ
สู้ๆค่อยๆยิงครับค่อยๆยิง
เอ้ยเขาอยู่นิ่ง
ค่อยๆเล็งครับค่อยๆเล็ง สวยครับสวย
ๆล้มแล้วมาล้มแล้วแต่ไม่ใช่ปืนหนูไม่รู้ปืนใคร สามร้อย
อะไรอะแกอะไรอะอะไร
ร้อยทีจัด ร้อยทีจัด
ลุกเร็วเฮ้ยลุกเร็ว
ฮัลโหลครับ
ครับ
ปืนใครวะ
เออแล้วตกลงเข้าเข้าอยู่ไหมครับเนี่ย
โอ้ยไมดาเมจโอ้ย โอ้ย
เอ่อ เข้าเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกันได้ไหมครับเดี๋ยวผมไปหา
แต่แต่ตอนนี้กำลังทำพิธีเลยครับคุณว่างหรือเปล่า
กำลังทำพิธีเลยเหรอครับ
ใช่รู้รู้จักสุสานแถวแถวสนามกอล์ฟไหมครับ
โอ้ ที่ไหนนะครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
สุสานแถวแถวสนามกอล์ฟอะครับ
ผมรู้จักดีเลยครับตรงนั้นน่ะ
แล้วเนี่ยครับพวกผมมาไหว้มอคโคกันเนี่ยว่างเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวผมตามไปได้ไหมครับตอนนี้ติดธุระอยู่ครับ
สวยจัด
ได้ครับได้ครับอย่า
สวยจัด
โอเคครับ
อย่าอย่ามาสายนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเลยเพน
โอเคครับ